พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผม ผมทนายดวงรัตน์ครับ ทนายความในทีมดรเกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้นะครับจะมาให้ความรู้นะครับผมตามมาตราหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับผมเราเมื่อ มีการพิจารณาเป็นการลับนะครับบุคคล เหล่านี้เท่านั้นมีสิทธิอยู่ในห้องพิจารณาได้นะครับผมอนุหนึ่งนะครับ โจทก์และทนายนะครับอนุสองนะครับ จำเลยและทนายนะครับ อนุสามนะครับ ผู้ควบคุมตัวจำเลยอนุสี่นะครับพยานและ ผู้ ชำนาญการพิเศษ อนุห้านะครับล่ามครับ อนุหกนะครับบุคคลผู้มีส่วนได้เสีย ขออภัยครับบุคคลผู้มีประโยชน์เกี่ยวข้องและได้รับอนุญาตจากศาลครับเจ็ดนะครับ พนักงานศาลและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแก่ศาล แล้วแต่จะเห็นสมควรนะครับ จากที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับผมเมื่อคดีนะครับเป็นคดีที่อุกฉกรรจ์อันเกี่ยวกับการข่มขืนรุมโทรม หรือเป็นความผิดเกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่นตายจำเป็นต้องมีการชันสูตรพลิกศพนะครับผมแล้วการชันสูตรพลิกศพนั้นนะครับผมเป็นคดีที่ไม่สามารถเปิดเผยได้อันทำให้จะเสียกระบวนการยุติธรรมหรือ การกระทำให้อาจได้รับความอับยาอับอับอายนะครับผมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องญาตินะครับผม เกี่ยวกับบุคคลนั้นนะครับผมเกี่ยวกับการฆ่าที่ทารุณโหดร้ายนะครับผมซึ่งเป็นคดีที่ ศาลท่านจะพิจารณาเป็นการลับเพื่อให้ เป็นประโยชน์แก่ ทั้งโจทก์และจำเลยทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีก็จะมีพยานผู้เชี่ยวชาญทางด้านแพทย์ผู้มีความรู้ทางด้านนิติเวชนะครับผม สิ่งเหล่านี้นะครับผมศาลท่านนะครับผมต้องควบคุมการพิจารณาให้เป็นไปอย่างเป็นธรรมแล้วก็เป็นประโยชน์แก่คู่ความทั้งสองฝ่ายครับผมศาลท่าน ศาลท่านก็จะพิจารณาเป็นการลับครับก็บุคคลดังที่กล่าวไปตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมจึงมีสิทธิอยู่ในห้องพิจารณาได้นอกนั้นนะครับไม่มีสิทธิครับผมประชาชนทั่วไปจะเข้าฟังการพิจารณาไม่ได้นะครับผมจึงเรียกว่าเป็นการพิจารณาเป็นการลับครับ สุดท้ายจะสุดท้ายนี้นะครับผม ผมทนายความด็อกเตอร์ ขออภัยครับผมทนายความดวงรัตน์นะครับทนายความในทีมด็อกเตอร์กิติศักดิ์นะครับ และทนายวิถีพุทธนะครับผม จะให้ความรู้ไปนะครับขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับ ทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดรกิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ